มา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 
อืม
เดี๋ยวมาถ่ายรูปเร็วๆเอาเหรอออกออกทำไมอ่ะเอามานี่
ไม่อะไรถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโอ
O
เอามาเอามาเอามาที่เก็บไว้ให้เดี๋ยวถ้าออกไปข้างนอกต้องใส่หมวกนะโอเคป่ะโอเค
J
โอเค โอเคทำงี้ทำมืองี้
J
โอเคมี่โอเค
J ป๊าป๊า ป๊าป๊าเนี่ย
นั่ง บล็อกนั่ง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยบล็อกนั่งแล้วบล็อกนั่งแล้ว
มด มด
มดมีมดด้วยเหรอ มดกัดคันไหม
มดกัด
มดกัดอย่าไปจับไม่จับเดี๋ยวมดกัดเดี๋ยว
อ๋อมีมดมีมดเออ
มด
มดกัดมดมดกัดบล็อกเหรอ
บ๊อบ
บอบอ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอบอไอ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
บล็อก
ย
โอ้ยบล็อกบล็อกเป็นอะไรบล็อกไม่สบาย โอ้ย
วะ
บล็อกบล็อก
จี
กี้
มด
มดจ้ะ
มด
เออรู้แล้วมดลูก
เอ๊ะ
ตดตดตด ว้าย พี่เดฟตดยังไง ปูพี่เดฟตดดังอ่ะ
แล้วกบอะกบ
กบ
จี
กี
จี้
กี้นอน
อีจอน
นอน
เจ๊
อย่าทำแรงลูกเดี๋ยวเดี๋ยวกี้เจ็บเบาๆเดี๋ยวกี้เจ็บ
เบาเบาเบาๆเออ ไอกับไอ
โอ้ย
เจ๊
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ๊ เจ๊
อ่าใช้นอนใช้นอนเมื่อกี้
โอ้ย โอ้ ยนอนเลยเออเอออย่าไปจับอย่าไปจับเดี๋ยวมดกัดวาง
มด
ไม่มีหรอกมดเดี๋ยวมดกัดไม่ต้องไปจับ เก็บไว้เดี๋ยวมดกัด
มด
เออเดี๋ยวมดกัดกัดเนี้ย คันไหมมดกัดอ่ะ คันป่ะ คันป่ะมดกัดคันคันคัน
มด
คันคันยุงยุงโว้ยอุ้ยตกใจ
เจ๊
ตกใจ จัวจัวจัวไหม จัวไหมจัวจัวจัว จัวจัว
มด
เออเออเอาไว้เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวมดออกมาอย่าไปเล่นเดี๋ยวมดออกมา
ป๊าป๊าเย้
บล็อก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 เล่นเหรอ ดูเอาถอดเสื้อให้บล็อกบล็อกก่อนฉี่เมนฉี่บล็อกบล็อก